ย บ่ต่ออีกบ่เนาะสู หือ ยายเงิงมานะ นอนหกโมงกว่า แม่นบ่วะ เออหกโมงกว่าแล้ว <coughs> หากันแล้วบ่
น้องหากะมาแต่ร่วมหากะแล้ว
หากันแล้วนี่บ่
โอ้ย หากะแล้วแล้วเพิ่นให้เฮียนให้ล่ำเอาขันใด มีสามขัน เพิ่นให้ล่ำเอา
เอาเต็นท์มาอันเดียวนี่บ่
เอออันเดียว คือจะเอาหัวซองบ่
โอ้ยอันเดียวหั่นแหละ
อืม อันเดียวก็พอเลย
มันคือเป็นทรงหลงเสียงเหลงจั่งใดก็บ่รู้วะ หึ
มันเป็นถุงลงสิงเหลงบอก
มันเป็นคือบ่ส่วง
หัว
อ้าวอีจ๋อย จ๋อย อ้าว
มันพอได้นอน
มึงอยู่รอดมาได้ยังไง
ไป ไปหาพักเรื่อย
เฮ็ดหยังแส
นอน
เอ้ยไปหานอนเลย
โอ้ยนอนก็บ่ไปหานอนบ่อนดีๆแหน่
นอนเธอมันยาเบิ่งแต่บ่ฮู้
นอนเฮอแม่ย่าเบิ่งว่าซั้นน้องดาวว่า
ใครจะเบิ่งก็เบิ่งแล้วนอน
อืม
เอ้ามันแตก เอาไปเคี้ยว
ป๊าดแต่อีจ่อยมึงอยู่รอดมาได้ยังไง
มาตื่นมาแบบนี้เลยนะ
เมื่อนอนเมื่อนอนตาค้าง
อ้าว ดำ
ตามจากรับอยู่ตาค้าง
เอ้า
นำได้
ตามึงค้างหรือปากมึงค้างเว้า
บัด
เบิด <laughs> อ้าว อ้าว
เพื่อน
ชี้ก็ได้ฮักกับมืออ่ะ
เอื้อหักเมื่อ หักหักอันนั้น
เราออกจากกันแล้วก็อีก
อิหยังน่ะหมูบ่
อืม
อ๋อ
สารพาเจ้า
บ่ได้กิน
เป็นหยังคือบ่กิน
บ่ทันอยาก
วาย
มึงไปเก็บผักกับไผนั่นเนี่ยกับอีเอื้อยนะ
เพื่อนสองคนเออ
สุไปสองคนสุน่ะ
อืม
มันบ่ไหวมันลงไปเลย
เมื่อนอนมันว่า
อืม
นอนฉันเนาะ น้ำพระห้องน้ำนะ
มันออกมานะมันบ่ได้อัน อันนั้นบ่ มันบ่ได้นอนบ่มันมานะ
บ่
มันยังบ่ทันนอนบ่
อืมมันเป็นตัวอาบน้ำมา
<coughs>
เจ้าน้ำพระ ฮักเสือนะ
หนึ่งยังอะนะยายแปร
หนึ่งนะ
ยังมาอื้อ
อืม
เมื่อนะมาแต่บ้านบ้านนะนะบ้านอี ว่าให้บ้าน
บอกคุณนะด
เอาด้วย
ว่าโลกเกี่ยวีเขาอ่ะ ไปเกี่ยวเขาใหม่มากิน
อยากเกี่ยวอยู่ไสน่ะ
อยู่มหาไส้อะเด้
อยากเกี่ยวอยู่มาหา
ขาดเลยท้ายจะได้
เก็บกระสอบไปทาง
อืม มหาไซ นาแซงเขาเจ้า
ตัวนี้น้อยนี่เก็บไปแล้ว
อาโต
อี
ยา
ม้วนนี่
จ่อยมัน
ปลา
นะบ่มีปันไดอะป้า
รอดเสยเนาะอีจ่อย
เออ
ม้วนในกระสอบนี่
อืมอืม
มันมีมาจางโตในผ้าโตอันดอยอยู่หลายๆอีกเหรอ
อืม
เออที่แม่นเป็นบ่อนเนาะ
เนื้อมันเป็นบอกในในตีนโหลดนะ
ตาตา
มันยุงไปมากเลย
ตา ตา
สุมาตอนห้าโมงสบอสุดน่ะ
เอามันยัง
มาตอนห้าโมงติ
มันบ่ซับเลยล่างแล้วโป้งเพิ่นลงมา
เออแม่
แล้ว
ห้าโมงแล้วก็กินข้าวอย่า
พูดอะไร
ฮะ
ป้า
เพราะว่าเพราะว่าสิให้เขา
พูดเอา
แล้วจะพูด
อัน ป้าย่างมาอยู่ว่ะ
เป็นยังไง
มึงมึงอย่ามาก่อนเขา
เออ
พูดสลับไปยัง
ข่อยมาแต่สองโมง
ฮะ
ข่อยมาแต่สองโมง
คือวันนี้นี่แล้ว
มึงอะไร
เออ
มึงมาได้ไหน
เออ
ขี่รถมา ขับรถใหญ่มาป้าทุกคนอยู่นะ
มาปลาไข่เนี่ยเออ สลับ
เอาละเขามาได้แล้วสะ
เอาโป้งเฮ้ยลงมาใส่
มาน้ำเขาปะเฒ่าเลย
อันนั้นได้
เออ
โอ้ยมึงสิมาก่อนนะกับผมมาคะแนนนะ ก็มานำกันก็ได้
โป้งอยู่ไหนก็มีโป้ง
ดาบาดาปลาปลาดา
มานะแม่เด้มานะบ่
นอนให้แม่ย่าเบิ่งพี่น้องล่าสุด
หาเอา
น้องแสง
ว่าเรียน ว่าพูดว่าอยากมาป้าทุกคนอยู่ทุกคนอยากอยู่ต่ออยู่
ดาเฮ้ย
อยู่ต่อ
อยู่ต่อกับพอดีแล้วเต็มโหลดกูมาแล้วแหละ กล่องโฟมเสร็จยัง
บ่าหิวกระจะแจ้งบ่
ใส่พักได้
หกโมงเฮ้ย
หกโมง
อ่า
อีซีก็หกโมงห้าโมงหกโมงนี่แหละ
<laughs> วงปิดอีซีซ้ายมันหนีก่อนจุมเฮาอยู่
อีซีก็หนี้ก่อนบ่
น้ำเหาะเพิ่ม
อืม
คือว่าหากะมาแม่ขึ้นไปเช้านี่
ข้าวยังไปอาบน้ำนะคะ
หากอาบอาบแล้วมัน
อ้าข้าเจ้าว่า
อีซุยไปใส่เดี๋ยวนี้นอนบ่
จากได้ทั่วว่ามันคุกกับประเทศนอกศาสนาภาษา
อุ้ยจิ
อ้าวเสียงภาษาเมื่อกี้นะเสียงอีซุยบ่
อ้อมบ่นะ อ้อมเลยแหละ เล็กมะ จ้อยหัวปักบัวแม่เด้ใส่อ้อม แม่ก็ใส่หัวปักบัวแล้วอ้อมนิดเลยได้จ้ะ
อีจอยเต้นเมื่อคืนสอดแจ้ง อยู่รอดมาได้เสย
แม่
กูมานอนกูนะนอนแล้วก็หูเมื่อมากับ กูคิดว่ามันยามมื้อแลงแล้วได้
เออคืนนี้
บ่ไม่ได้เอาจงไว้
ว่างใดได้เบิ่งห้ากับแปดโมงปลายนู่น
หัวปักบัวนะ
มันนอนบ่หลับ
เนี่ยทุกคนมาแล้วได้นอนเลย
เอามาโหลดจุกอ่ะจุกต่อกันนะเด้
เออมันมันนอนบ่หลับก็เลยลุกมา
ตาข้าง
<coughs> มันเป็นสองจุกมาตีกันเอามาจุกหนึ่งโลด
ข้างก็นอนมาแรง
ตัวติดกันบ่
บ่ฮอดบ่แลงดอกมันซึมๆอยู่มันอยากนอนอยู่
เออเอาตัวตีกันก็ได้ หาเลือกเบิ่งตัวใดมันอยาก
มันอยาก อันนั้นดิ
นอกนะ
มันกระตุ้นได้เหรอ
อืม
จอยตาข้างเราแต่ตาจอย
คำจะไปตัดเอาพักอ่ะนะ
ใช่ยัง
พักข้าวท้องไม่บุ่มบอกให้ไปตัดเอาอยู่
ก็เห็นเบียร์ตั้งสั้น
ส่งอีจอยจนใส่สิบ่อยู่
เนี่ยตัดโลด
จอแห้ง
อืม
ตัดผักหอมผักเหม็นแล้วเฮ้ย มาแรงจะตัด
ยังว่า
ล่างเมี่ยนผักแน่แล้วก็อื่นก็ไม่แต่ใส่
โอ้ยทอดเลย ตัด ตัด
ถ้าเราเห็นแล้วก่อนเอาจ่อยจะไปล้างมันจังบนอีเดียว
แล้ว
ล้าง
ดาวยังนอนแห้งบ่เมื่อคืนนี่ดาว
ชามยาย
แล้ว
กูจะรับจะกูได้เหยียบตีนเฮา
เราสลับไปก่อน
โม่นบ่
ปลาลับเออขนาดค่าโตหาเต้นเสียงเต้น
มันเหมือนมันมันมัน
ไผเหยียบตีนมึงสิไปหู้บ่เขาเมา
ว่าผู้มาผู้มายิบคันปักเบงคือบ่เห็นมา
เงินตารางเลยนะเงินตาราง
มาเนี่ยตลาดเจ้าไม่ลงเบิ่ง
เจ้ามา
มาเซาคนนะ
เออ
ก็จะนั่งอยู่ตาราง
ว่าเจ้าบ่เห็น ห่วยของมากันขึ้นเทิงเฮือนเห็นมนต์
โอ้ เฮาจะ
ขานหมากเบงหรือขานอะไรหยังเดี๋ยวนี้นะ
พาไปเหยียบตีนเดียว
คันปักเบงยิบผักควร
วันพาขวัญ
เออผ้าควันก็ว่าผ้าควันใหญ่เอ้ย เอาคันหมากเบงก็ได้ว่าสิไปไหว้พระซั่นดอก
ยิบผักควร
ว่าคอนว่าไปยากก็
เอออยู่ตาราง
อยู่เห็ดกิน
พี่น้องเอ้ยแกงขี้เหล็ก
มื้อนี้ได้
เออ เมนูมันนี่เนี่ยมะเขือแกงขี้เหล็ก
จอยมึงออกไปแล้วมึงไปเต้นอยู่เฮือนอันเจอ่อนบ่เมื่อคืนนี่นะ
เออ
โอ้ยอีใต้หนาวมึงเอ้ย หาก็บ่เห็นมีแต่หายตัวพวกสูนะ
ไปห้องหน้ากับไปไปห้องหน้ากับไปเลยว่าจะมาปั๊บก็เขาเขาวงปากเขาหมายไปเต้นอยู่แล้วอือ
เอามาพี่
เขาดึงแขนมึงไว้
อ่า
มึงอัดลงไปจักอันจักจอก
อ่า
อีใต้หนาวมึงเอ้ยเฮิงเถอะ
อันนี้เนาะเออเนี่ยทำได้จะเป็นคั่วใส่มันหอม
อ่า ก็ดึงว่าเขาหายไปไปเขาวงบอกบอกว่าฉันเต้นนี่นะฉัน
อืมใส่ละลายใส่พอมันหอม
เด้ดีเจ บันดงเด้
แล้วมันหัดเนาะ
อืมเออดีเจบันดงเมื่อวาน
ว่าบันดง
อืมอืม
มันมันแรงอยู่ใช้บาทเบิด
ไม่ได้เนาะ
ปลาแดกกระตักเอานี่
มันอยู่รอดมันรอดมาได้เลย
โต
ผักงามเนาะ
เอฟ ซี หลายคนก็ยอมยอมอีแม่สอน
ลาย
เต้าเป็น
ว่าอีแม่สอนเก่ง
ผักผักเต้า
ที่เก้า
ผักเต้ากับผักติ้ว
เห็นแล้วลูกใส่บาตรใส่บาตรได้เสา
อีแม่นะ
เออไม่สอน
อืม
ป้า
ลูกไผ่ว่าอันยังบ่ทันได้มาว่ะบ่เลยเห็นจึงนึงชื่อเน่ๆลงมาเลยว่ะ
เออ
กลับไปซ้าไปเก็บพักวะ
นี่น่ะกะเฮียนน้ำกันนี่น่ะกะล่ำขึ้น ขึ้นมีสามคันให้ล่ำเอาสิเอาคันไหน
อืม แล้วก็สติดีบ่
เออกระบ
แล้วบ่มาบอกพระทา
เราบ่ได้อยากนอนบ่
เราว่าเราอยากนอนอยากนอนก็ให้เขา
เห็นก็ถอดแล้ว
เขาไปเฮียนไปเรื่อย
ดึงเงินดึงเงี้ยแล้ว
อืม
ดึงยัง
แต่เขาไปนำกัน
มามาแล้วเราอยากนอน
ไม่ได้
เรานอนกับมื้อแลงพู้นแหล้วพู้นเราจะสิตื่นหั้นนะ
น้ำลา
เราแน่นอนได้เดียวหนึ่งหกโมงมาหกโมง
เราอันอายุเราพอเรานอนเต็มที่เด้อ
หกโมงกว่านอน ก็ตื่นมาแปดโมงก็ได้ว่า ก็ได้ว่าสิเป็นยามกลางคืนเลย เบิ่งโมงเพราะว่าอัน
ไม่ใจเอามีดไป
แปดโมง
ข้างล่างเนาะ เขามันจะได้อาบน้ำมันนี่ก็ได้
ไปไป
<laughs> กำลังอาบ
ปลาช้าครับ
เฮ้ย
ล้างเนาะ
ฮ้อน
ที่นี่ธรรมชาติ เขาแห้งเลย
ไป
ถามว่าม่วนบ่เมื่อคืนนี้ เออ ก็ม่วนอยู่พี่น้อง ม่วนอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้สุดสุดสำหรับเราดอก เพราะว่าเราบ่ได้เมาคือเขา เพียงแต่ว่าอยู่ได้เบิดคืนแค่นั้นแหละ
หมอครับไปคันอย่างเพื่อ
อืม
ไปอย่างนี้มัน
อันนี้ครับปิดเนี่ยเฉยๆดอกปิดใส่อันนี้
ล่าสุดตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ ไม่ทำ
อืม
ถาม
เออ
เอาคนจริงไปยังไง